น้ำหนักตัวน้อย มันก็เลยทำให้ขมับช่วงเนี้ยค่ะมันตอบ
ปัญหาของคนที่ขมับตอบก็คือจะขาดความละมุนหน้าอาจจะดูดุขึ้น
สวัสดีค่ะ ป๊อปอัพค่ะ ตอนนี้เป็นนางแบบฟรีแลนซ์ค่ะ ด้วยความที่เราเป็นนางแบบค่ะ น้ำหนักตัวน้อย มันก็เลยทำให้ขมับช่วงเนี้ยค่ะมันตอบ ก็เลยเข้ามาที่ AIC Clinic ค่ะ อยากมาปรึกษาคุณหมอค่ะว่าคุณหมอจะให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยปรับรูปหน้ายังไงได้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสำหรับน้องป๊อปนะครับเราจะเห็นว่ามีปัญหาเรื่องตรงขมับเนี่ยนะครับที่มีการตอบขมับตอบในเคสนี้นะครับจะเห็นว่าของน้องเนี่ยถ้าเราต้องการทำให้ดูมีความละมุนหรือว่ามี facial harmony เนี่ยเราจะต้องมีการปรับโครงหน้าหรือว่ารูปหน้าน้อง ปัญหาของคนที่ขมับตอบก็คือจะขาดความละมุนหน้าอาจจะดูดุขึ้นดูมีความแข็งเพราะเห็นโครงของกระดูกที่ชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะปรับด้วยการใช้ฟิลเลอร์ในการฉีดเพื่อเติมเต็มในส่วนของขมับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากการเติมเต็มก็คือในคนที่ หน้ามีความหย่อนคล้อยเนี่ยเวลาเราฉีดหรือว่าเติมตำแหน่งขมับแล้วเนี่ยจะทำให้ใบหน้าเนี่ยดูยกขึ้นด้วยของน้องจริงๆมีหลายส่วนซึ่งเราสามารถที่จะทำการรักษาได้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเน้นไปที่ตรงขมับก่อนแต่ถ้าเราดูส่วนอื่นด้วยเราก็จะเห็นตำแหน่งของบริเวณหน้าหูเนี่ยตำแหน่งนี้ก็คือมีการซูบลงหรือว่ามีการขาดของเนื้อไปเหมือนกันนะครับซึ่งในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดูแลหรือว่ารักษาเพิ่มเติมขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ก็ในที่นี้ขมับเนาะเวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์เราจะใช้ฟิลเลอร์ที่มีลักษณะที่เป็นเนื้อเฉพาะแหละเวลาที่เราฉีดเข้าไปแล้วมันสามารถจะอยู่แล้วก็เติมเต็มแล้วก็กลืนไปกับเนื้อโดยข้างๆนะครับแล้วก็จุดสำคัญคือตำแหน่งนี้เนี่ยเราไม่ต้องการที่จะให้เต็มจนล้นมากเกินไปเนื่องจากถ้าเกิดว่าเต็มล้นเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ดูหน้าดูอ้วนแล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับเราจะต้องฉีดให้พอดีหรือว่ามีการ ยุบนิดๆเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูการรักษากันเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการฉีดฟิลเลอร์ขมับเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะครับด้านขมับเนี่ยมีความเรียบเนียนขึ้นมาเลยนะครับทำให้กลบร่องของกระดูกนะครับ ทั้งสองข้างเลยสวยทั้งคู่แล้วก็ลองมองตรงนะครับถ้าเกิดเราเทียบกับรูปก่อนฉีดเนี่ยเราจะเห็นว่าหางคิ้วหางตาเนี่ยดูยกขึ้นด้วยก็ส่วนมากนะครับเราก็จะได้ทรงหน้าที่ดูเต็มขึ้นแต่ว่าไม่ได้ดูล้นจนเกินไปนอกจากนี้จะมีส่วนที่ช่วยทำให้ใบหน้าดูยกขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้านะครับเดี๋ยวอีก2สัปดาห์ให้น้องเขาถ่ายรูปให้เราดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ป๊อปอัพนะคะ ตอนนี้ก็คือ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ หลังจากฉีดฟิลเลอร์มาก็รู้สึกมั่นใจมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มั่นใจเรื่องเกี่ยวกับการแบบจะเปิดหน้าผากหรือว่ารวบผมอะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เงาตรงขมับช่วงนี้ค่ะ มันก็จะเกิดเงาลอยบุ๋มลงไป แล้วก็หลังจากเติมฟิลเลอร์มาก็รู้สึกว่า เพื่อนกับคนรอบข้างก็ชมมากขึ้นว่าแบบหางตากับคิ้วเนี่ยมันยกขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าหน้ามันเต็มขึ้น แล้วก็ดูสดชื่นขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณทาง AIC Clinic นะคะที่ มอบโอกาสดีๆให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ